ลองลองทานดูเพราะว่าวัตถุดิบที่มันมีคุณภาพจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องแต่งแต่งเติมทุกอย่างเยอะลองสังเกตจากน้ำกับ texture ของของน้ำมันจะมีความข้นยังไงก็อร่อยเชื่อพี่ไก่แรกเขาชิมน้ำปลาร้าเขาบอกคุณไก่น้ำปลาร้าเหมือนเหมือนมีความรู้สึกว่าไม่เหมือนที่เคยกิน เมื่อคืนนี้ทักมาเลยค่ะ คุณไก่ปลาร้าอร่อยมากเสียงเปลี่ยนเลยนะคะ พี่ไก่ก็ยังไม่ทันจะพูดอะไรเลยต่อให้ขวดละร้อยก็ซื้อ ต่อให้ขวดละหนึ่งร้อยบาทก็ซื้อเพราะว่ายิ่งตำส้มตำนะใส่ขนมจีนอร่อยมากคุณไก่เลยเราก็ฟังแล้วก็ดีใจนะคะลองลองทานดูเพราะว่าวัตถุดิบที่มันมีคุณภาพจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องแต่งแต่งเติมทุกอย่างเยอะลองสังเกตจากน้ำกับ texture ของของน้ำมันจะมีความข้นยังไงก็อร่อยเชื่อพี่ไก่
แม่แค่เห็นโอ่งหมักปลาร้าของคุณไก่ กดสั่งทันทีเลยค่ะ น้ำปลาร้าคือดี ดีมาก นัวมากค่ะ
ใช่แล้วคนที่ทานคนที่ทานรันจวนแล้วคุณจะรู้ว่าโอ้ ปลาร้าจริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้ทำไมรันจวนขายราคานี้ทำไมพี่ไก่ถึงจำหน่ายสินค้าแต่ละตัวแล้วคุณภาพสูงต้องบอกแบบนี้นะคะแล้วก็เต็มไปด้วยความรับผิดชอบเพราะว่าตั้งใจตั้งแต่แรกนะคะแต่ต้องคนใช้เท่านั้นถึงจะเข้าใจนะคะพอใช้แล้วเนี่ยตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนที่ขึ้นบนแพลตฟอร์มเอ่ออยู่บนออนไลน์นะคะอาหารสุนัขอย่างเงี้ยใช้แล้วก็จะไม่กล้าไปใช้อื่นละคือใช้จนเข้าใจนะคะโดยเฉพาะน้ำปลาร้าเนี่ยเดี๋ยวรอพี่ไก่ทำปลาร้าตัวออกมานะคะ พี่ไก่มั่นใจว่าทุกคนต้องชอบ ต้องชอบค่ะยังไงก็ต้องชอบเพราะโดยปกติเนี่ยปลากระดีหาค่อนข้างยากไม่ได้ง่ายนะคะแล้วกระดีที่พี่ไก่ทำให้เนี่ยมันเป็นกระดีธรรมชาติมันอาจจะมีไซส์ใหญ่บ้างเล็กบ้างในหนึ่งกล่องนะเออประมาณนั้นนะคะแต่รับรองความอร่อยพี่ไก่ขออนุญาตขยับโปรน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย เอ่อขวดหนึ่งห้าสิบเก้าบาทนะคะสี่ขวดนะคะสองร้อยสามสิบหกบาทเหลือสองร้อยสิบเก้าบาทนะคะสองร้อยสิบเก้าบาทสี่ขวดนะคะใช้กันไปจุกๆใช้กันไปยาวใช้แทนน้ำปลาได้เลยนะคะ